สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการดีๆรายการเดิมๆแบบนี้กันอีกแล้วนะครับพบกันอีกแล้วนะครับผม EP นี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่228แล้วนะครับผมหรือว่า228นั่นเองนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าหากสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆและนะครับผมสำหรับกติกานะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับคือขั้นตอนแรกเลยนะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะครับและขั้นตอนถัดมานะครับผมให้จำเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับใน EP แต่ละ EP นะครับผมจะมีหมายเลของค์พระเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่1ไปจนถึงหมายเลขที่25นะครับผมพี่ๆสามารถ เลือกดูเลือกชมได้เลยนะครับผมว่าสนใจรายการไหนนะครับส่วนขั้นตอนถัดมานะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือจำเป็น EP นะครับชื่อของคลิปวิดีโอนะครับผมจะมีบอกหมายเลข EP อยู่นะครับพี่ๆก็สามารถสังเกตดูตรงนั้นง่ายๆเลยนะครับผมถ้าหากว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนใน EP ที่เท่าไหร่นะครับสามารถพิมพ์บอกผมมาในไลน์นี้ก็ได้หรือว่าจะโทรมาแจ้งผมก็ได้นะครับแจ้งเป็นหมายเลของค์พระแล้วก็ตามท้ายด้วย EP ได้เลยนะครับและผมจะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นรุ่นเยือนอินเดียนะครับผมปีพ.ศ. 2519นะครับนี่นะครับผมองค์นี้ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่อยู่ในซีนนี้เพราะว่าเจ้าของเดิมแกซีลเก็บไว้นะครับผมไม่อยากจะนำไปเลี่ยมนะครับซีลเก็บผิวไว้นะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยครับผมนี่นะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับพระสังวรวิมลเถรนะครับผมปีพ.ศ.
2519 นะครับผมเยือนอินเดียนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่1นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม องค์นี้นะครับผมเช่ามาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับผมนี่นะครับจะเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมเกียรตินิยมนะครับพระเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นเยือนอินเดียนะครับปีพ.ศ. 2519นะครับผมเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับผมรายการที่673นะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2แล้วนะครับในรายการที่2นี้นะครับผมจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับจะเป็นเต่านะครับผมพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเต่าปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับเป็นปีพ.ศ. 2536 นะครับผมสำหรับ พญาเต่าเรือนนะครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้เป็นรายการที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่3นะครับในรายการที่3นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการที่3องค์นี้นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อทวดหมายเลข3นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับผมอยู่ในกรอบเลยนะครับพี่ๆ ผิวเดิมๆเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่4แล้วนะครับหมายเลขที่4นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงนะครับผมอยู่ในกรอบเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ในนี้นะครับผมจะมีประกอบไปด้วยนะครับผมเป็นเศษจีวรนะครับผมแล้วก็จะมีสายสิญจน์นะครับแล้วก็จะมีหมากพลูนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงนะครับสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่4องค์นี้นะครับผมเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สนใจอย่างไรสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหมายเลขที่4องค์นี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่5แล้วนะครับในรายการที่5นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีพ.ศ. 2516นะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับอยู่ในซีนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่5องค์นี้นะครับผมใน EP นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมกทมนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาใน LINE แอดได้เลยนะครับ จะเป็นเหรียญพัดยศนะครับผมปีพ.ศ. 2516 นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปีพ.ศ. 2516 นะครับเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะครับผมได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่6แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมพ.ศ. 2474 นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่6องค์นี้นะครับผมจอบหลวงพ่อไปนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับ รายการที่6นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่ครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ มันจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่7แล้วนะครับผมในรายการที่7นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่7องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปัน600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม หลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ นี่นะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ วันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลข330นะครับพี่ๆวัดตะโกอำเภอภาชีนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมปีพ.ศ. 2555นะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่8แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่8นี่จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวด จะเป็นพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับผมนี่ครับวัดช้างให้นะครับผมเป็นพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับผมหมายเลขที่8องค์นี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่9แล้วนะครับผมในรายการที่9นี่จะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมจะเป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับหรือว่าพิมพ์ทรงไก่หางพวงนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่9องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่หางพวงครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม หลวงพ่อปางวัดบางนมโคนะครับทรงไก่หางพวงครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่10แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่10นี้นะครับผมจะเป็นรูปภาพเก่านะครับผมนี่ครับเป็นรูปภาพเก่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมรูปภาพเก่าหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลขที่10องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ รอยยันหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นรูปภาพเก่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ แบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยครับจะเป็นรูปภาพล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับผม สวยสดงดงามครับเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับผมในรายการที่11นี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่นะครับพระสังวรามิมลนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้1เนื้อผงเกสรนะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องแดงแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1หลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีหมายเลขที่11องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมนี่นะครับเนื้อปลิ้นๆเลยนะครับพี่ๆ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา800บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปจะได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมทุกองค์นะครับผมได้รับตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่12แล้วนะครับสำหรับรายการที่12นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับรายการที่12ที่ขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับแบ่งปันให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่12ใน EP นี้แล้วนะครับผม สวยสดงดงามอย่างแน่นอนครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ600บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่13แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่13นี้จะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับ ทิตาสีโรนะครับผมหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ สำหรับเหรียญมังกรคู่สำหรับหมายเลขที่ 13 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับเหรียญมังกรคู่นะครับผมสวยคมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับวัดป่าหนองลมนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับผมพ.ศ. 2543 นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมเจ้าของเดิมรักษาไว้อย่างดีนะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่14แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่14นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่14องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผม แบ่งปันให้ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยสดงดงามอย่างแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม ปฏิมากรนะครับผมสังขรนะครับผมวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการที่14แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมในรายการที่15องค์นี้นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆแต่อันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมนี่นะครับเนื้อออกลาเลยนะครับผมหมายเลขที่15นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube เลยนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนื้อผงใบลานนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับพี่ๆเนื้อออกลานสวยมากๆนะครับผมในรายการที่15นะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆอักขระว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประตูฉิมพีนะครับ ท่านใดสนใจเนื้อผงเกสรด้วยแล้วก็เนื้อผงใบลานด้วยนะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สีเดิมสีแดงเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับรายการที่15แบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่16แล้วนะครับ ในรายการที่ 16 นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม หมายเลขที่16แล้วนะครับพี่ๆนี่ครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่17แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่17นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขที่17องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมสอบถามเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่18แล้วนะครับสำหรับรายการที่18นี่จะเป็น พระหลวงปู่ศุขนะครับผมเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับอยู่ในกรอบพลาสติกสีดำๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีหมายเลขที่18องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมนี่ครับด้านหลังจะมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ องค์พระจริงๆนี้สวยมากเลยนะครับพี่ๆทุกองค์นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่19แล้วนะครับผมในรายการที่19นี้นะครับ จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับผมพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับผม เป็นปีพ.ศ. 2518นะครับผมเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยครับผมสำหรับหมายเลขที่19นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมนี่นะครับ ปีพ.ศ. 2518นะครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผมเป็นค่ายตากสินนะครับจันทบุรีนะครับผม นี่นะครับ รายการที่ 19 แล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่ามือไปชนกล้องนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 20 นี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนวัดละหารไร่นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับในนี้นะครับผมก็จะมีรูปภาพเก่าหลวงปู่ทิมด้วยนะครับผมได้มาพร้อมแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับมาดูที่องค์พระขุนแผนกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 20 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับขุนแผนนะครับผมผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับทั้งกล่องเดิมๆเลยครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุดคู่ด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังยังชัดๆอยู่เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 20 นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมสนใจอย่างไรก็สามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 21 แล้วนะครับสำหรับรายการที่ 21 นี้นะครับผมจะเป็นนี่น่าจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับผม รายการที่ 21 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่ 21 นะครับ พี่ๆลองสังเกตดูได้เลยนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สนใจอะไรสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาเป็นรายการที่ 22 แล้วนะครับผมในรายการที่ 22 องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระรอดนะครับพระรอดหมายเลขที่ 22 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมพระรอดหมายเลขที่ 22 นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในเลี่ยมเปิดด้านหลังไว้แบบนี้เลยครับผม แบ่งปันให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับผมในรายการที่ 23 นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีพ.ศ.
82นะครับ นี่นะครับผม2482นะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการนี้นะครับผมอายุ82 ปีนะครับ นี่นะครับผมอายุ82 พรรษานะครับผม60 ธรรมขันธ์นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมพระครูเดิมนะครับ นี่นะครับผมวัดหนองโพนะครับพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP ได้เลยนะครับผม แต่ละองค์นะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่24แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่24นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมหมายเลขที่24นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการรองสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับ สำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับรายการสุดท้ายนี่จะเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมนี่นะครับ เหรียญนั่งพานชนะมารปีพ.ศ. 2537นะครับหมายเลขที่25องค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนั่งพานชนะมารนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพระครูวิทยาคมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั่นเองนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับผม ต่อโค้ด262นะครับพี่ๆเลขน้อยนะครับ ปีพ.ศ. 2537นะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับผมหมายเลขที่25นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ